สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อป๊อป ชื่อจริงชื่อสุวนันท์ค่ะ
หัวข้อของวันนี้ก็คือความกลัว ความกลัวกับความกล้า
ป๊อปมีความตั้งใจที่อยากจะทำ YouTube อยากจะ ทำ podcast เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เกี่ยวกับ self care เพราะว่าตัวเองก็คืออยู่ในช่วงนั้น แล้วก็ดำดิ่ง dive ลงไปในนั้นเยอะมาก จนรู้สึกว่าเราอะเริ่มอยากที่ อยู่กับตัวแล้ว เราอยาก พูดออกมาบ้างเหมือน
Input เข้ามาเยอะแล้ว เราอยาก output บ้าง มา challenge ตัวเองในการที่ ไม่มีสคริปต์ในการอัดคลิปแล้วลงใน YouTube เลย
เราเข้าสู่โหมดการทำงานเต็มตัวหลังจากที่เรียนจบมา เราทำงานก่อนเรียนจบด้วยซ้ำ
ไม่มันเราหมุนตามโลกไปเรื่อยๆเลย เราไม่ได้ ถามตัวเองจริงๆว่า อยากทำอะไรหรือเราต้องการเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เราไปทำ มันเป็นสิ่งที่เราเลือกและเราคิดว่าจริงๆเราอยากทำแต่ว่าเราไม่ได้อยากทำในตำแหน่งนั้น
เนี้ยค่ะ ป๊อป ออกมาจากที่ทำงานแล้ว ก็มาเป็นฟรีแลนซ์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือ content creator เต็มตัว แล้วก็ไปทำสตาร์ทอัพนิดหน่อย ที่เกี่ยวกับสาย ไปทำในสาย content marketing เหมือนกัน แล้วก็ อาจจะมีบางเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เสียศูนย์ เสียตัวตนไปเลยจากการที่ทำสตาร์ทอัพอันนั้น ความกลัว แล้วก็คิดว่าเราไม่ดีพอ แล้วก็ความกล้าในบางครั้งก็มี feeling มีความรู้สึกว่า เรากล้าลงไปทำอะไรเลยโดยที่
ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะแล้วส่วนใหญ่ คิดว่าส่วนใหญ่ประมาณสัก 70% อะที่ความกล้าเหล่านั้นส่งผลดีกับตัวเอง
อาจจะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองเลยคิดว่าดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ คือป๊อปเป็น
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ใน Instagram แล้วก็เริ่มขยับไปทาง TikTok แต่ว่าในทาง TikTok อะยังไม่ค่อยได้ไป dive ลงไปมากขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะเปิดมานานแล้ว เพราะว่าเหมือนป๊อปยังติดอยู่ใน Instagram อยู่
คอนเทนต์ที่ป๊อปทำก็จะเป็นเกี่ยวกับส่วนมาตั้งแต่แรกเลยคือการเต้น จริงๆป๊อปเต้นแล้วก็ร้องเพลงแต่มาก่อน ก็คือเรียนมาตอนเด็กๆอะค่ะ เคยเรียนมาแล้วก็มีทั้งเรียนเต้นแบบบัลเล่ต์แล้วก็เต้นธรรมดาทั่วไป เต้นcover dance อันเนี้ยไม่ได้เรียนแต่ว่าชอบอยู่แล้ว แล้วก็ร้องเพลงเรียนมา คิดว่าเราลงการเต้นเพราะว่าเรามีความสุข มันเป็นการเต้นและการร้องเพลงของป๊อปมันคือการบำบัด <laughs> มันคือ therapist ของป๊อปเองอะ
ก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่า วันไหนที่เราไม่ได้เต้นหรือเราไม่ได้เต้นมานานหรือเว้นระยะช่วงนั้นน่ะเราจะมีความเครียด อันนี้ไม่เคยรู้ตัวเลยจนกระทั่งคนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็น แล้วก็ทัก ว่าช่วงนี้ไม่เต้นแล้วหรอ หรือว่าช่วงนี้ไม่ลงคอนเทนต์แล้วหรอ เป็นอะไรหรือเปล่า
พอเต้นไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ เราเริ่มอยากทำ Vlog ไลฟ์สไตล์ แล้วก็เป็นการแต่งหน้า เรา วกกลับมาที่เรื่องความกลัวก็คือ ที่บอกว่าบางครั้งเราก็มีความกลัว เพราะว่า มันติดอยู่ว่าเราอาจจะติด perfectionist หรือเปล่า เราอาจจะถูกเลี้ยงดูมาด้วยความแบบเข้มงวด ด้วยความที่เห็นตัวอย่างจากคนในบ้าน ที่ มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบความล้มเหลว เราเลยรู้สึกว่าเราถูกเลี้ยงดูมา แล้วเรา อาจจะถูกสอนมาว่าอย่าเป็นแบบเขา มันเลยทำให้เรารู้สึก struggle กับตัวเองมากๆว่า เราต้องไม่ทำในสิ่งที่มันล้มเหลวแบบเขาแบบคนในครอบครัวของเรา เราต้องดีกว่า แล้ว มันทำให้เรารู้สึกกดดันตัวเอง แล้วก็ทุกงานทุกอย่างที่เราจะทำหรือเราจะอัพลงโซเชียลมีเดีย มันต้อง perfect สำหรับเรา เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันพอใจ ลงรูปเราก็ต้องรูปที่ดีที่สุด แต่งรูป ให้ดีที่สุด เต้นก็ต้องเต้นเป๊ะ หลังๆก็อาจจะไม่เป๊ะบ้างนะคะ หรือไม่กล้าร้องเพลงลงในโซเชียลมีเดีย เพราะว่า อาจจะ มีประสบการณ์จาก ในครอบครัวหรือว่าที่บ้าน judge เราในเรื่อง รูปร่างหน้าตา ในเรื่อง เสียงร้อง ในเรื่องการเต้น ในเรื่องการแต่งตัว เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่มันยังติดอยู่กับเราในทุกวันนี้ มันคือเป็นผลมาจากการเลี้ยงดู ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี ส่วนความกล้าก็คือช่วงปีนี้ กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วก็เรียนรู้จากตัวเองมากขึ้น จากการอ่านหนังสือ เริ่มอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ บางครั้งเราก็กล้า เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราทำได้นี่ เราร้องเพลงได้ ทำไมไม่ไปลองออดิชั่น ลองดูสักครั้งไหม ไปสานฝัน ตอนนั้นมันอาจจะดูความคิดบ้าๆบอๆ ตอนนั้นมันคือ ช่วงที่เราสมัครงานใหม่ เสร็จปุ๊บ เราก็
ตัดสินใจร้องเพลงอัดคลิปแบบนี้แล้วก็ส่งไปออดิชั่น ในค่ายเพลงใหม่ ของประเทศไทยประเทศเรา
ผลออกมาสิ้นเดือน 30 เมษายน ว่าเราติด รอบแรก รอบออนไลน์
โหกำลังใจมันมา มันแบบ มันช็อกทำตัวไม่ถูก เราเหมือนแบบซ้อมมินิถูกรางวัลที่1ประมาณนั้นน่ะ
อ้อ เราก็ไม่ได้แย่ ร้องเพลงไม่ได้แย่นี่ กรรมการเขาต้องเห็นอะไรเราบ้าง แล้วก็ จะต้องไปออดิชั่นต่อหน้าคณะกรรมการในวันที่ 11 พฤษภาคม ที่ผ่านมา
ในช่วงที่เก็บตัวซ้อมตอนออดิชั่น มัน
ก็ เป็น 10 วันที่โคตร challenge ตัวเอง แล้วก็คิดว่า เอ้ย เราก็มีความสามารถนี่นะ เราก็ ทำได้นี่ <laughs> เราก็ร้องเพลงได้ ยังกลับมาร้องเพลงได้ จริงๆเราเต้นอย่างเดียวมานานมาก หลังจากที่เรียนร้องเพลง เราไม่กล้าร้องเพลงอีกเลย เพราะว่าเราถูก judge มาตลอด แบบว่ามันร้องไม่เพราะ ร้องเพลงนี้มันไม่เข้าแบบหอนอะไร คือแบบ มันเป็นคำที่มัน struggle ในใจเรามากเลยสำหรับเสียงที่มันเข้ามา ในใจของเราโดยที่เรายังไม่ ตอนเด็กเรายังไม่ได้ตั้งรับ ไม่รู้วิธีตั้งรับมือกับมัน แล้วมันยิ่งเป็นเสียงของคนในครอบครัว แล้วเราก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ บางครั้งเราก็เปรียบเทียบกับคนอื่น บางครั้งเราก็เปรียบเทียบกับตัวเอง แต่ส่วนใหญ่ป๊อปจะเปรียบเทียบกับตัวเองมากกว่า เหมือนกดดันตัวเอง มากกว่า เราเลยรู้สึกว่าครอบครัวเป็นผล มีผลสำคัญมากๆในการที่เป็นเราในทุกวันนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ตลอดชั่วชีวิตของเราที่เราจะเป็นตามในสิ่งที่เขาเลี้ยงดูเรามา พออย่างที่บอกค่ะว่าป๊อปได้ เรียนรู้จากตัวเองมากขึ้น เราก็เลยค้นพบว่า อ๋อ ศักยภาพเรามีเยอะนะ ทุกอย่าง everything ในศักยภาพของเรามีเยอะ ความคิดเยอะมาก แต่เอาออกมาใช้เท่าถั่วเขียว ไม่รู้จะเอาด้านไหนเป็นจุดเด่น มันอาจจะเป็นช่วงเวลาอายุของเราในช่วงการค้นหาตัวตนว่า เกิดมาเป็นอะไรนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ ป๊อบคิดว่า มันคือสิ่งที่ป๊อบอยากจะทำจริงๆก็คือ การอยู่ในสื่อ
ถ้าเมื่อก่อนจนถึงตอนนี้มันก็มีความคิดที่เราอยากจะเป็นดารา เป็นนักแสดง แล้วเราก็อยากจะเป็นศิลปิน เป็นนักร้อง เป็นไอดอล
อีกมุมหนึ่งเราก็อยาก ทำแค่
ช่องของเราทำสร้าง community ของเราเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ได้พูดคุยกันได้ใกล้ชิดกับแฟนๆ หรือ community ของเรามากกว่า จะไปทำสื่อข่าว ทำพอดแคสต์ สุดท้ายแล้วเราป๊อบว่าป๊อบจะอยู่ในสื่อ แต่ยังไม่รู้ว่ามันยังอยู่ในสื่อส่วนไหน ซึ่งนี่จะเป็นคลิปแรกที่ ลงในช่องของตัวเอง
หลังจากที่ตั้งใจมาแล้วครึ่งปี 7 เดือน มันเกี่ยวกับ mindset หมดเลย ซึ่งตอนเนี้ย วันนี้ คงจะเป็น คลิปที่ลงไว้เตือนตัวเองว่า เฮ้ย เราทำได้เว้ย
ไปพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ออดิชั่นก็ออดิชั่นมาแล้ว ผ่านแล้ว ถึงแม้ว่าจะแค่แบบ รอบแรกๆ แต่มันผ่านอะ มันคนสมัครเป็นหมื่นคน แต่เราติด
หนึ่งในไม่กี่ร้อยคนที่เขาคัดอะ
เป็นแรงผลักดันเรามากเลยที่เราคิดว่าอ้อเราร้องเพลงได้เราเต้นได้ เริ่มไปฝึกตัดคลิปทำรีวิวให้กับร้านคาเฟ่ได้รับโอกาสจากทางร้านเขาเพราะเขารู้ว่าแบบเป็นอินฟูอย่างเงี้ยจริงๆเราไปนั่งทานขนมทานน้ำเล่นๆแล้วเขาก็แบบคุยไปคุยมาอ้าวได้งานอย่างเงี้ยก็โอ๊ยเราก็ทำได้นี่ มันมีหลายอย่างมากเลยที่เรารู้สึกว่า เราทำได้เว้ย แค่เราติดอยู่กับคำว่า เรากลัวแล้วเราก็คิดว่าเราดีไม่พอเพราะคำถามที่ถามตัวเองตลอดเลยหรือเราฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับด้านจิตวิทยาหรือเกี่ยวกับแบบ พัฒนาตัวเองอ่ะเขาก็จะมีคำถามแบบนี้แล้วเขาก็จะถามกลับมาว่าแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะดีพอวะ เมื่อไหร่อ่ะถ้ารอวันนั้นเราก็คงไม่ได้ทำถูกไหมนะ ก็ใช่ ถ้าเรารอจนถึงวันนั้นวันที่เราดีพอ มันคงไม่มีอ่ะเพราะว่าป๊อบเชื่อในเรื่องของ lifelong learning มากๆว่า ต่อให้เราอายุ70เราก็ยังเรียนรู้ชีวิตได้อีก เรื่อยๆเราอาจจะเรียนรู้ชีวิตในการที่ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรือประคับประคองคู่ชีวิตของเราอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆจะประคับประคองกับเขายังไงในตลอด 50-60 ปีถ้าสมมติเราเจอคนที่ใช่ แล้วเราจะอยู่กับเขายังไง หรือเราจะเลี้ยงดูลูกหลานให้เขาเติบโตมาอย่างเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนรักโลกแบบ มันมีหลายอย่างมากๆ ที่ป๊อบรู้สึกว่าเราเรียนรู้ได้ตลอดทั้งชีวิต เรา20กว่า เรากลัวอะไร ทั้งๆที่มันเป็นช่วงวัยที่เราต้องแบบ jump into the world ที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะเจ็บหรือเปล่า แต่เราคิดว่ามันคือช่วงวัยที่สวยงามที่สุด ที่เราควรที่จะ กระโดดลงไป เพราะว่าเหมือนช่วงวัยอายุประมาณ 30 หรือเปล่า เห็นหลายคนบอกว่ามันคือช่วงที่เราจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม รู้ทิศทางตัวเองมากขึ้นแล้ว แต่มันก็คงจะดีถ้าเรารู้ตั้งแต่ 20 ต้นๆเนี่ยแหละคือความกลัวแล้วก็ความกล้าของป๊อบเอง คลิปนี้เลยเป็นคลิปที่นั่งบ่นละกัน เป็นการ self reflect ตัวเองว่าถ้าไม่ลงมือทำวันนี้ หรือเราไม่ลงมือทำไปทีละเล็กทีละน้อยในวันเนี้ย ในวันข้างหน้าคงเสียใจแย่ แล้วเวลาว่างงานของเรานะตอนเนี้ย คือเวลาที่มีค่าที่สุดสำหรับการเรียนรู้ตัวเองและการลงมือทำ <sighs> หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่ช่วยตัวเองได้มากๆค่ะ